สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิ พาพี่น้องนะครับ มาเบิงมาอัปเดต แนวคิดวิถีชีวิตนะครับ ของการเลี้ยงวัวของเฮานะครับ ผมว่าเป็นประมาณใดนะครับ แล้วก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งภาพรวมนะครับ ผมว่าแนวทางของเฮานะครับ เป็นจั่งใดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ การเลี้ยงวัวของเฮาก็จะ เป็นการเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ โดยการใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ แล้วก็จะปล่อยงัวนะครับ ให้มันได้เดินผ่อนคลายนะครับ ผมบ่ให้งัวเครียดนะครับ ผมแต่ว่าเฮามีการล่ามมากเกินไปนะครับงัวก็ จะเครียดได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเฮาก็เลยต้อง มีการบริหารจัดการนะครับ โดย การที่จะปล่อยงัวให้งัวได้เดิน นะครับ ให้มันมีพื้นที่เดินนะครับ ผมแล้วก็ให้แทะเล็มให้กินหญ้าอิ่มเต็มที่ตามปริมาณ งัวต้องการเลยนะครับ ผม นี่นะครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ งัวก็ค่อนข้างที่จะ ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีแข็งแรงสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับงัวตัวนี้นะครับก็ มีลูกตอนนี้ให้ลูกแล้วได้2 เดือนนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะผอมนะครับ ผม พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ งัวกินหญ้าเก่งนะครับ <coughs> นี่นะครับคือแนวทางแนวคิดของเฮานะครับ ผม งัวแต่ละตัวก็เป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่า บ่ได้ตีเบอร์นะครับ เพราะว่าเฮาใส่พ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็น งัวประมาณเลือดร้อยที่เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ที่บ่ได้มีการจด เป็นทางการปานใดนะครับ ผม นี่นะครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ ผม นี่นะครับพี่น้องครับ งัวน้อยๆกินอิ่มแล้วนะครับก็นอนนะครับ ผมนอนพักผ่อนนะครับ เพื่อที่จะช่วงบ่ายๆนะครับ ก็จะปล่อยออก ให้มันไปกินหญ้าอีกนะครับ ผมแต่ว่าตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วนะครับเราก็จะ ให้งัวกินหญ้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ตัดหน่อยๆ
พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับผม นี่แหละครับ คือวิถีชีวิตนะครับ ของคนมักเลี้ยงงัวนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ งัวก็เมื่อกินอิ่มแล้วนะครับ งัวก็จะมานอนซุมกันนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ ขอบคุณครับ